ในช่วงที่สิ่งแวดล้อมฟื้นตัวกลับมาสวยงามยิ่งกว่าเดิม เราได้เห็นสิ่งมีชีวิตหายากมาปรากฏตัวในท้องทะเลไทยมากขึ้น วาฬบรูด้าเป็นหนึ่งในบรรดาสัตว์เหล่านั้น วาฬบรูด้าเป็นสัตว์ที่หายากมาก แต่สามารถพบเห็นได้ตลอดทั้งปีในประเทศไทย โดยเฉพาะในอ่าวไทย เนื่องจากลักษณะพื้นที่ใต้น้ำที่เป็นเอกลักษณ์ น้ำตื้นๆ และมีอาหารมากมาย วาฬบรูด้ารู้ดีว่าที่นี่เป็นที่ที่พวกมันสามารถเจริญเติบโตได้ดี เมื่อสภาพแวดล้อมฟื้นฟูช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เราได้เห็นวาฬเหล่านี้มาปรากฏตัวในท้องทะเลไทยมากขึ้น วาฬบรูด้าจัดว่าเป็นวาฬบาลีนหรือกลุ่มวาฬไม่มีฟัน อาจมีความยาวได้ถึง สิบห้า เมตร และหนักได้ถึง ยี่สิบห้า ตัน จึงน่าจะเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย รวมทั้งขึ้นทะเบียนเป็นสัตว์สงวนลำดับที่ สิบหก ของประเทศไทย วาฬบรูด้าเป็นวาฬเขตร้อน อาศัยอยู่ตามน่านน้ำใกล้เส้นศูนย์สูตร นักชีววิทยาทางทะเลของไทยพบวาฬบรูด้าประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตัว อาศัยอยู่ในน่านน้ำไทย แต่ละตัวมีชื่อของตัวเอง วาฬบรูด้ามักเดินทางโดยลำพัง หรือเป็นกลุ่ม สอง หรือ สาม ตัว หากอยากมีโอกาสพบเห็นวาฬบรูด้า คุณไม่ต้องไปไหนไกลเกินกว่ากรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และเพชรบุรี ในช่วงฤดูฝนจะพบวาฬบรูด้าได้บ่อย เวลาที่ดีที่สุดในการดูวาฬบรูด้าคือตั้งแต่เดือนกันยายนถึงธันวาคม ซึ่งเป็นช่วงที่น้ำทะเลและท้องฟ้าปลอดโปร่งสวยงาม นอกจากนี้ยังขอแนะนำให้ตรวจสอบข้อมูลการเดินทางต่างๆให้ครบถ้วน ตั้งแต่ช่วงเวลา ยานพาหนะที่ใช้ คนนำทางท้องถิ่น ขอแนะนำให้คุณไปกับตัวแทนที่น่าเชื่อถือ อาจมีองค์กรบางแห่งจัดทริปดูวาฬในรูปแบบท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ควบคู่กับการอนุรักษ์วาฬอีกด้วย ทริปออกเรือเพื่อไปชมวาฬบรูด้ามักใช้เวลาเกือบทั้งวัน ผู้ที่ชื่นชอบวาฬสามารถผ่อนคลายและเพลิดเพลินกับผืนน้ำและลมทะเล วาฬบรูด้ามักจะทะยานขึ้นเหนือน้ำเพื่อหายใจก่อนที่จะดำน้ำลงไปอีกครั้ง คุณมีเวลาเพียงสองวินาทีในการจับภาพช่วงเวลาที่น่าทึ่งนี้ สิ่งมีชีวิตใต้ทะเลนี้เป็นดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของทะเลไทย และอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร หากไม่มีวาฬอยู่ในทะเล นั่นก็หมายความว่าไม่มีอาหาร สิ่งที่เราควรปฏิบัติเมื่อไปชมวาฬคือรู้จักเคารพธรรมชาติ เว้นระยะห่างระหว่างคนและสัตว์ และที่สำคัญคือรบกวนสัตว์ให้น้อยที่สุด เพื่อที่วาฬจะแสดงออกทางพฤติกรรมทางธรรมชาติได้มากที่สุด เสน่ห์ของการชมวาฬบรูด้าในแหล่งที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติ คือการรอคอย ซึ่งถือเป็นการรอคอยที่คุ้มค่าและน่าประทับใจ เช่นเดียวกับธรรมชาติอันงดงามที่รอให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนอีกครั้งในช่วงเวลาที่พร้อมและเหมาะสม